อันอ้าย
หยัง
แป้งยี่ห้อนี้สีนี่ล่ะ ถ้ามันเข้าหน้าดีดีเด้
เอาเจ้าคือรู้จัก
เอากะอันตะกี้อ้ายเอาให้ใส่เนาะ
บายบ่เคยเอาให้ไผใส่เที่ย
โอ้ยกะสร้างเด้อบ่ได้ลักเอาเด้อแต่ว่านี่มีหน่อยๆแม่นติดกระป๋องหน่อยๆไปใส่ป๊าด กะหยอนเพิ่นผู้งามผู้ดีเนาะซั่นน่ะ
แพงกะดอ
เออแพงแต่ว่า อ้ายบ่แพงน้องนุ่งอยากได้หยังอ้ายก็หาให้หมด
โอ้ยอย่ามาทวงนั่นทวงนี่หลายถองหัวก็ซื้อมา
มันใส่ดีดี บ่ นั่นล่ะมันใส่ดีดีเด้อ้ายเบอร์นี่
เออใส่ดีก็เอาเงินมาสิไปซื้อให้
อันจักบาทนี่
พันกว่า
กลัวเท่าไหร่
อันกว่าสิออกให้ดอกแต่ว่าจกเงินพันมาเร็ว
<laughs> คันมีเงินพันบัดนี้ก็ไปหาซื้อกระเทียมให้มันได้ <laughs> ใส่ดีดีมันหน้าเนียนหน้าใสหน้าเด้งดึงพร้อมเห็นบ่อ้ายใส่มันเด้งดึงขึ้นมาเต็มปึลึขึ้นมาเลยบ่มีหอดตีนกาบ่มีหอดหมองเหี่ยว
อีหลาใส่แป้ง <laughs> อีหลาใส่แป้งยังมันมีแต่หมองเหี่ยวแต่
อันแป้งกระป๋องสีฟ้าๆแหม ตะกี้ห้าสิบกว่าบาทมาขายเจ็ดสิบอีหลาไปซื้อมาเหี่ยแดงเหี่ยแดงเจ็ดสิบบาทพุ่นแหม
ดานอตติ ดานอตน่ะ
บ่แม่นดานอดเท่าใส่แล้วดานอดอีหอยหยังบ่ฟ้าแหล่ๆบ่แม่นอันนี้เด้ เป็นแป้งแก่นๆนี่ล่ะ
เอาดานอตเขาเศร้าเฮ็ดขายไป
บ่มีอยู่แต่ว่าหั้นบ่ใส่
เป็นหยัง
มันเชย
มีการว่าเขาเจ้ยอีก
พุ่นล่ะถ้าแป้งอันนี้เขาผู้รู้เยอะ <laughs> เดี๋ยวอีหลาเสียกระป๋องมาให้อ้ายใส่ไว้ให้ดอก <laughs> บ่ให้อ้ายแบ่งอีหลาบ่แบ่งเด้
สิมาแบ่งเอาอ่ะ เอา ปาดมาหาทวงนั่นทวง
กูมาเหลือใจแท้ หนังตาอ้ายกูเหล่ปื้อๆอยู่
อืม บ่เห็นดอกขึ้นไปทั้งห้าง
เขาสิว่าใส่ตาใส่บอกตาสีเหลืองกับบึงเด้อ
อันนี้หังแหล่ตัว
แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันล่ะเนาะ
อันนี้อันนี้หังแหล่
อันนี้แหล่แหล่แหล่จอมปลอมเด้
เออ
อันนั้นแหล่ธรรมชาติเด้ แหล่ธรรมชาติกับแหล่ปลอมเนาะ
ผู้ใดบ้าเจ้าเอาสีส้ม สีส้มกับสีฟ้า
งามเด้อล่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของเฮาแหม
เออ
เด็กน้อยมาเรียนเดี๋ยวสูจะมาเฮ็ดจังซี่บ่แม่นสูตลกเด้ว่าซั่นสูอั่นต้องโชว์ความงามให้คนเบิ่งมาเฮ็ดจังซี่ว่าซั่น บอกเขา อันทุสิเลียนแบบกูก็ไปหาเอาดอกทานตะวันเหลืองๆมาใส่ว่าซั่นดอก
เออ
ตัวจะมาบอกทาสีนี่กูสิเหมือนน่ากินว่าซั่นดอก
เดี๋ยวเพลงนั่นปีหน้าเพลงโชว์เพลงหนึ่งเขาแต่งตัวสไตล์ยายหวึ่งเนาะเฮ็ดหัวเอาแตะดอกทานตะวันในหางเครื่องใส่ไหม
เออใส่หัวอุ้ยคือสิงามเนาะ
ร้องเพลงยาย สาวหวึ่งบ้านโนนมาบ่แหมเอามาเฮ็ดดนตรีไหม
อืม สดใสร่มโพธิ์ทองบ่ลองตะเกีย
อืมสาวหวึ่ง
แต่พศยี่สิบเอ็ด จะอายบ่
เขาก็ได้มาจากวึงนี่แล้ว
ก็นั่นล่ะ
มันมาอะไรกับปอ
วึงวึงเอ้ยเอ้ยวึงสาววึงบ้านโนนมาโวนี่แม่นี่พ่อนี่ป้านี่ลุง ไปหาเหตุการณ์เหตุงานอยู่ที่เมืองกรุง
สาวหวึ่ง สดใสลงโพธิ์ทองก็ได้จากวึงนี่เด้ ได้ไปแต่งเพลงสาวหวึง
แม่นจ้ะ
จักว่าดังบ่ดังแล้ววึงอะ
โอ้ยเมียบอกซ้ำนี่ก็เมียเมียเด้ เฮาสิรำเรื่องหยังบ่มื้อนี้
อำนาจ
บ่า
เรื่องหยังก็ออกหลายคือเอาล่ะเฮา
โอ้ยอีหล่าตั้งแต่เรื่องเรื่องใดก็ช่าง ไปฮอดเป็นผู้จบสู่เสียกูเสีย